มะม่วงหิมพานต์นะคะ มีปริมาณทองแดงและเหล็กซึ่งจำเป็นในการผลิตเซลล์ของเม็ดเลือดแดง และเป็นแหล่งโปรตีนและไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ที่เชื่อว่าอาจจะลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคเรื้อรังบางอย่าง เช่น โรคอ้วน โรคหลอดเลือดหัวใจ ส่วนที่นำมามารับประทานก็คือเนื้อในของเมล็ดนะคะ คนนิยมรับประทานมะม่วงหิมพานต์เป็นของทานเล่น เป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของอาหารคาวหรือของหวาน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาจัดหนักให้ผักนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวหมอหน่อย ในวันนี้เราจะมาในหนึ่งเมนูที่จัดหนักให้ผักนำ วิทยากรของเราก็คือคุณหนุ่ม ไฟแรงคุณคุณเคลวิน จงสุขสถาพรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ วันนี้คุณเควินจะมาในเมนูวีแกนพาสต้านะคะ วีแกนคือเราจะไม่มีชีสซึ่งใส่ใน ขอโทษค่ะ วีแกนเพสโต้เพสโต้ใส่ในพาสต้านะคะ ซึ่งเราจะไม่ใส่ชีส คุณเควินลองบอกหน่อยสิคะว่ามีอะไรบ้าง
So first of all, we have cashews, and then we have um, next is um, basil, then garlic, olive oil, then salt, lime, and then miso.
โอ้ในนี้นะคะ เริ่มแรกเลยเราจะใช้อะไรก่อนนะคะ เรามีอันนี้คือมะม่วงหิมพานต์นะคะ ดิบค่ะ แล้วก็ใบโหระพา น้ำมันมะกอก กระเทียม เกลือ น้ำมะนาว และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือมิโซะนะคะ
So first of all, we will roast the cashews to bring out the flavor from the cashews.
โอ้อันดับแรกจะต้องเอามะม่วงหิมพานต์ซึ่งดิบเนี่ยไปคั่วก่อนนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอม เพราะว่าทุกอย่างสังเกตไหมคะว่าถ้าดิบแล้วเราคั่วจะมีกลิ่น แล้วก็หอมแล้วก็น่าทานขึ้นนะคะ
So we roast them. You don't need any oil inside here.
เราไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ เราเพียงแต่คั่วในกระทะไฟอ่อนๆหรือกาปานกลางคะ
Uh, we use medium heat.
ปานกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าจะไหม้นะคะ
And we just roast it just to bring out the flavor from the cashews.
การคั่วเพื่อที่จะได้กลิ่นหอมจากมะม่วงหิมพานต์ออกมานะคะ เริ่มได้กลิ่นแล้วค่ะ เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ อืม รวดเร็วมากเลยค่ะ
So this is something like a type of vegan cheese. You notice.
จริงๆที่เราใส่มะม่วงหิมพานต์เพราะว่าเป็นมังสวิรัติหรือเป็นวีแกนแทนที่เราจะใส่ชีส ปกติในเพสโต้นี่เราใช้ชีสนะคะหรือเนย แต่เราไม่ใช้เราก็เลยใช้มะม่วงหิมพานต์แทนนะคะ เป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีมากนะคะ และอย่างที่พูดไว้ในตอนนำแล้วนะคะว่าเต็มไปด้วยแร่ธาตุนะคะแล้วก็ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง เพราะฉะนั้นอาหารวีแกนนี้เราจะไม่ขาดทั้งโปรตีนและก็แร่ธาตุนะคะจริงๆแล้วถ้าเรารู้จักเลือกรับประทาน กลิ่นหอมขนาดนี้พอหรือยังคะ
We roast it for about maybe three minutes.
เราจะคั่วอีกประมาณสามนาทีนะคะ ให้กลิ่นแรงกว่านี้หนึ่งนะคะจะเห็นว่า
So we wait until it turns slightly brown.
อ๋อให้สีออกมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆก่อนนะคะอันนี้สียัง ยังขาวๆอยู่นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจะได้กลิ่นหอม ตอนนี้เราเริ่มหรี่ไฟแล้วใช่ไหมคะ คั่วเสร็จแล้วเราใส่เครื่องปั่นเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อเราพร้อมที่จะใส่ในเครื่องปั่นแล้วปั่นพร้อมกันกับ ทั้งโหระพาน้ำมันมะกอกกระเทียมเกลือ น้ำมะนาวและมิโซะนะคะจริงๆแล้วดิฉันก็ถามคุณเควินเป็นประจำว่าทำไมถึงชอบใช้มิโซะ คุณเควินเป็นวีแกนนะคะคุณเควินบอกว่าเขาชอบมากเพราะว่ามันมีประโยชน์มันเป็นสารที่ทำให้ผ่านการหมักมีโปรไบโอติกแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ก็จะส่งเสริมให้มีมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นในเมืองไทยเนี่ยหาซื้อง่ายราคาก็ไม่แพงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอแนะนำนะคะท่านที่สนใจจะทำอาหารมังสวิรัติหรือวีแกนเนี่ยนะคะ อย่าลืมว่า มิโซะสามารถเป็นส่วนประกอบที่ดีได้มากทำให้มีรสชาติที่ห้าที่เราเรียกว่ารสอูมามินะคะรสชาติกลมกล่อม อร่อย และคล้ายๆกับเห็ดหรือชีสหรือเนื้อสัตว์นะคะ พร้อมหรือยังคะ
So with the cashews and miso combined together, it gives something like a Parmesan cheese flavor.
โอ้เห็นไหมคะใส่ด้วยกันกับมิโซะกับมะม่วงหิมพานต์จะเหมือนกับเป็นชีสพาร์เมซานที่เราใช้ในของจริงเลยนะคะ แถมยังทำให้มีสุขภาพดีอีกนะคะเพราะฉะนั้นน่าลองทำดูมากและเป็นเมนูที่ง่ายๆมีในขั้นตอนไม่มากเลยอันเดียวก็คือคั่วคั่วเสร็จใส่ส่วนประกอบทั้งหมดเข้าไปข้างในและปั่น นะคะ
So we have cashews. This is um, four cups of basil.
สี่ถ้วยค่ะอันนี้โหระพาสี่ถ้วยโหระพานี้เราใช้โหระพาฝรั่งหรือโหระพาไทยคะ
โหระพาไทยครับ
โหระพาไทยนะคะ
ใบโหระพา
ใบโหระพาทั่วไปซึ่งหาได้ไม่ยากนะคะ แต่รสชาติมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ใบโหระพานี้เป็นสมุนไพรไทยที่เราใช้เยอะมากจะช่วยทำให้มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ
Then we use um, garlic, about four or five cloves of garlic.
มาอีกแล้วค่ะกระเทียมสมุนไพรที่เราใช้ประจำก็คือกระเทียมมีสารอะลิซินนะคะซึ่งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วย
Next, we use a bit of salt
ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องมาก
because we will substitute that with, uh, miso.
เพราะว่าเราจะใช้มิโซะนะคะ เพราะฉะนั้นมิโซะใส่เข้าไปก็จะทำให้ มีความเค็มไม่จำเป็นต้องใส่เกลือมาก ใส่ในมิโซะเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ
And then we will use, um, lime juice.
โอ้ ไม่เคยลองเลยนะคะ สูตรนี้ใช้น้ำมะนาว ถามคุณเควินเหมือนกันว่าทำไมใช้น้ำมะนาว คุณเควินบอกว่าจะทำให้มีรสชาติเด่นขึ้นมาใช่ไหมคะ อร่อยมากขึ้น คิดว่าจะน่าจะลองไปใส่มะนาวในครั้งต่อๆไปนะคะ
And the last is, um, olive oil.
สุดท้ายก็คือน้ำมันมะกอกนะคะ เป็นน้ำมัน บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ไม่มีสารเคมี ดีต่อสุขภาพค่ะ เสร็จขบวนการใส่ส่วนประกอบทั้งหมดแล้ว เราก็พร้อมที่จะปั่นใช่ไหมคะ โอเค เห็นไหมคะว่าง่ายๆมากเลย
So we blend for about thirty seconds.
โอ้ โอ้ ปั่นน่าทานมากเลย ค่ะ อืม โอเค หยุดก่อนนะ อืม โอ้ อันนี้เป็นวิธีการที่จะทำให้เด็กได้รับประทานผักเลยนะคะ คุณเควินมีหลักการยังไงที่จะช่วยให้คนที่เด็กเล็กๆเนี่ยที่ไม่ชอบผักแล้วรับประทานผักคะ
So basically we blend vegetables.
ง่ายๆคือคุณเควินบอกว่าเราปั่นผัก มองไม่เห็นเป็นใบๆแล้วเด็กก็จะรับประทานได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะมีอีกหลายวิธีเช่นผู้ใหญ่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก หรือทำมาในรูปลักษณ์ที่น่าสนใจ แล้วเด็กก็อยากจะทานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เคล็ดลับในครัวหรือว่า Cooking Tip ค่ะ
เคล็ดลับในครัว เคล็ดลับในการฝึกให้เด็กรับประทานผักและผลไม้ หนึ่ง ลักษณะในการนำเสนอให้เป็นที่น่าสนใจ เช่น ดูสวยงาม ตลกขบขัน อบหรือย่างในรูปแบบต่างๆ สอง ให้เด็กช่วยในการทำอาหารและทำให้สนุก เช่น เด็กเป็นคนจัดหน้าท็อปปิ้งของพิซซ่า สาม ให้เด็กรับประทานผักและผลไม้เป็นของว่างแทนขนม จัดวางผลไม้สดที่ล้างและหั่นให้อยู่ในสายตาเมื่อเปิดตู้เย็น พร้อมที่จะรับประทานได้เมื่อหิว สี่ ใส่ผักในอาหารจานโปรดของเด็กๆ ห้า มีผักใบเขียว เหลือง และสีหลากหลายในอาหารทุกวัน และเปลี่ยนชนิดของผักผลไม้เพื่อไม่ให้จำเจ หก จัดให้มีผักผลไม้ในทุกมื้อของอาหารและของว่าง เอ่ยปากชมเมื่อเด็กรับประทานผักและผลไม้ เจ็ด ผู้ใหญ่ควรเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อเด็กจะได้เรียนรู้พฤติกรรมจากผู้ใหญ่
So the finished product is right here. This is pesto, and once you can, once it's done, you can make it with, um, pizza, um, pasta, or with salad.
โอ้ นี่นะคะคือ วีแกนเพสโต้นะคะทำเสร็จแล้วสามารถทานได้กับหลายอย่างเลยนะคะพาสต้าสปาเกตตี้นะคะแล้วก็สลัดแล้วก็เป็น dip ได้ด้วยนะคะ
So right now we will, um, put it right on top of the spaghetti.
คุณเคลวินจะตักราดลงไปบนสปาเกตตี้นะคะเห็นไหมคะ
And we go like this.
น่าทานมากเลยนะคะกลิ่นหอมนะ คะ
And then normally we decorate it with a few tomatoes.
ตกแต่งด้วยมะเขือเทศ
Eat with tomatoes. Um, what I normally do is that I eat it with spinach.
ปกติคุณเควินทานกับผัก spinach นะคะ
And so you can also eat it with, um, broccoli
ทานกับบรอกโคลีก็ได้นะคะก็อร่อย
or with grapes.
แล้วก็องุ่นเหรอคะอืมทานกับองุ่นอันนี้ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะจะเห็นเลยว่าจานนี้น่าทานมากเลยค่ะนี่นะคะวีแกนเพสโต้ของเราค่ะท่านสามารถติดตามเมนูสุขภาพของเราได้ที่ Facebook โฮปทีวี Southeast Asia และ Mission Hospital นะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการทำตามเมนูของเราถ่ายรูปนะคะและติด Hashtag hopetvfood ค่ะสามารถติดตามเราได้ต่อไปนะคะกับครัวหมอหน่อยในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ